เอาสับปะรดสตรอเบอรี่ค่ะ
จ้า
แล้วก็ของหนูเอาเหมือนเดิม สับปะรดมะนาว
อ่าสับปะรดมะนาว สับปะรดมะนาว
เฮ้ยไม่ใช่
เออนั่นน่ะดิสับส้มสับปะรดเปล่า
ส้มสับปะรด ไม่ค่อยได้มาสั่งเลย
แล้วก็สตรอเบอรี่สับปะรด ของ
ยูสตรอเบอรี่มะนาวหรือสตรอเบอรี่สับปะรด
สตรอช่วงนี้เขาจะกินสตรอเบอรี่สับปะรดค่ะ
เขาจะเปลี่ยน
<laughs> แต่ไม่รู้ว่า
เขากินอันไหนอร่อยเขาจะกินแบบนั้น แตงไทยก็หอมหอม แต่ว่ากินอันเดิมนี่แหละดีแล้ว อร่อย
จะอะไรหกสิบบาทจ้ะ
ใช่มันเค็มมากตอนเขานั่งซดน้ำซุปอยู่เลย เขาไม่รู้จักแน่นอน เขตนี้ไงเขาอยู่เขตนี้แหละ โอนแล้วนะคะ
จ้า
จะมีคน